ลูกหลานบ้านตูมนะครับถ้าหากว่าท่านได้ชกแล้วนะครับถ้ามารับค่าตัว ก็ อยากจะให้น้ำจิตน้ำใจนะครับมอบให้กับทางโรงเรียนเป็นผ้าป่า ให้กับโรงเรียนเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับอยากจะให้มีด้วยนะครับอยากจะให้มี นะแล้วก็ถ้ามีถ้ามอบแล้วเขียนชื่อเอาไว้แล้ว โรงเรียนบ้านตูมก็จะออกเกียรติบัตรให้กับนักเรียนหรือว่านักมวยนะครับ นักมวยซึ่งเป็นเกียรติประวัติให้กับตัวเองด้วย นะหลังจากที่รับค่าตัวแล้วจะบริจาคเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับร้อยสองร้อย นะก็ถือว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจนะครับ
ที่กำลังไหว้ครูเป็นมวยสตรีหรือว่ามวยหญิง ฝ่ายแดงครับ ปิ่นมณี ตุ่มนพคสิบห้า ฝ่ายน้ำเงินนั่นคือ แก้วมาลัยเมฆดำมวยไทย ปิ่นมณีฝ่ายแดงนั้นเป็นมวยลูกหลานเราชาวตำบลตูม นะครับ ปิ่นมณีตุ่มนพคสิบห้า และส่วนฝ่ายน้ำเงิน นะครับที่ ไร่รำและอยู่ที่มุมน้ำเงินนั่นคือ แก้วมาลัยเมฆดำมวยไทย มวยเด็ดมวยดีจากอำเภอกันทรารม วันนี้เป็นเจอศึกของ อำเภอกันทรารมกับอำเภอศรีรัตนะมวยเจ้าถิ่นที่กำลังไร่รำนั่นคือปิ่นมณี ตุงนพคสิบห้า ลูกหลานเราชาวบ้านตูม หลังจากมวยคู่นี้ จะได้รับเกียรติจากท่านวิไลบ่อทองท่านทองอินบุญเยี่ยม ท่านชินกรคำหล่อ จะมอบมาลัยให้กับนักมวยคู่ต่อไป หลังจากคู่นี้ขอท่านเตรียมตัวด้วย ท่านวิไลบ่อทองท่านทองอินบุญเยี่ยม ท่านชินกรคำหล่อ
กรรมการชัยรงค์ใจตรงครับเรียกคุยเรื่องกฎกติกา ก็ฝากกลับไปที่มุมครับพ่อน้ำถอดมงคลเนี่ยฝ่ายแดงครับ ฝ่ายแดงก็เป็นก้องกล้ามวยไทยครับเป็นเทรนเนอร์ค่ายออิทธิศักดิ์นะอาจารย์โก้ เนี่ยค่ายมวยออิทธิศักดิ์เนี่ยเนี่ยที่ยืนอยู่เนี่ยเนี่ยมือเป้าผมนี่นะ
ครับผม อ่ะเป็นมือเป้าที่ค่ายด้วยนะเนี่ย
โหสุดยอดเลยครับเนี่ยเนี่ย
วันไหนไม่มีรายการชก
ดูฝ่ายน้ำเงินฝ่ายน้ำเงิน
อ่า อ่ะพี่เลี้ยง
อาจารย์ เมฆดำมวยไทย
เออ
เนี่ยเป็น
มา
เป็นผู้ทำการาเกะพ่อเมืองเพชร
ครับ
เป็น ยอดเยี่ยมการกีฬา
โอ้โห
เนี่ยเนี่ยเสื้อดำเนี่ยเนี่ยเมฆดำมวยไทยเนี่ย
ครับผม
ครับไม่ธรรมดาอ่าฝ่ายน้ำเงิน
กี
กรรมการสั่งชกครับฝ่ายแดงปิ่นมณีน้ำเงินครับแก้วมาลัย ปิ่นมณีทักทายเอาปีซ้ายแก้วมาลัยเตะซ้ายแน่ ปิ่นมณีเอ้าโดนปืดเอาโดนเตะกินฟรี แก้วมาลัยต่อยขวา อ่า แก้วมาลัยแทงเข้าซ้าย กรรมการแยกออกมา มวยคู่นี้ต่อยห้ายก อ้าว ปิ่นมณีแก้วมาลัยปิ่นมณีเอาแก้วมาลัยเตะซ้ายเนี่ย เป็นมณีฝ่ายแดงน้ำเงินแก้วมาลัยครับเอามัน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 ต่อยขวาไปทีเนี่ย แก้วมาลัยบอกว่าไม่เป็นไรเตะซ้าย แก้วมาลัยเตะขวาแก้วมาลัยเตะขวาต่อยขวา ปิ่นมณีเย็บซ้าย แก้วมาลัยต่อยขวาอ้าวเตะซ้ายพูดไปทีปิ่นมณีเดินเตะซ้ายเตะขวาแก้วมาลัยก็ทักทายไปครับ มวยคู่นี้ หน้าจะถูกคู่ เป็นมณีเตะขวาแก้วมาลัยก็เตะขวา แก้วมาลัยเตะซ้ายไปทีเอาเอาเอาต่อยเอาเอา เอาตีแทงเข้าซ้ายแทงเข้าซ้าย โอ้ เรียบร้อยโรงเรียนฮามาสอิสราเอล แหม
โฮตี บ้านน้องอีแหนบ
อะไรนะคุณโก้บ้านอะไรนะ
บ้านน้องอีแหนบ
บ้านน้องอ้าบ้านน้องอินแหนอะไรอีกน้อเนี่ยเนาะ เอาไปอีปลอแปะ โอ้ก็บอกตังตังอะไรนะตังตังอะไรนะ
เออ ถ้าถ้าประเภทนี้ก็เรียกว่าทางทางรูปพระบาท
ตังตังลูกพระบาทโอ้
อ่า
ยเนาะ